จริงมันต้องมีสายด้วยสายด้วย
มีสายแล้วก็ลังขึ้นอย่างนี้
ใช่
โตพอลูกพอไม่เอาไม่เอาไม่เอาลูกไม่เอา
ทำไมอะพ่อ
มันดูไม่ดีลูกนะถ้าพ่อขี่อย่างนี้ นี่
เออไม่ได้เดี๋ยวม้าหนูตายพ่อ
มันต้องมีเชือกไงลูกเอ้ย
อ๋อ
นะ โตเป็นสาวเป็นแซ่ยังจะเล่นเป็นเด็กลูกเหรออายุตอนนี้เท่าไหร่ลูก
สาวจ้ะพ่อ
สาวนี่มันเท่าไหร่สาวล่ะ
20
20แล้วไม่เล่นเป็นเด็กลูกเอ้ยแล้วเมื่อไรจะปะผู้ชายสักแหมลูก
โอ้ยยังมาเจอไผ่หล่อเลยป้อเจียงไฮ้เนี่ยหนูเคยได้ประใจแบบกรุงเทพหล่อๆรวยๆอ่ะป้อ
นิสัยลูกต้องเรื่องนิสัยกับลูกเอ้ย
ค่ะ เอานิสัยก่อนเนาะ
โตเป็นสาวเป็นแซ่แล้วนะ แม่ลูกป้อเนี่ยเนื้อแน่นปักเลยเนาะ เอ้ย
อันนี้ที่โทรมาใช่ไหมคะว่าจะจอง
ไม่ได้โทรฮะผมไม่ได้โทรเลย
อ้าว
ผมไม่ได้โทรทีนี้รถหาที่จอดไม่ได้เลยข้างหน้ารีสอร์ทคุณนี่ที่จอดไม่ค่อยมีเลยนะฮะ
อ๋อก็จอดข้างหลังห้ามจอดนะเพราะผมปลูกไอ้ปลูกต้นหญ้าไว้เขียวๆเต็มเลย
อะไรฮะ เนี่ยอันนั้นหญ้าเหรอครับเนี่ย
ได้ครับ
อ๋อเหรอ
เอาปลูกชา
เอาไว้ทำอะไรเอาไว้ชงชาอะไรเงี้ยฮะ
ครับผม
อ๋อแสดงว่าปลูกก็มันเพื่อสุขภาพ
ครับ
อะไรอ่ะพ่ออะไรอ่ะ
แถวนี้
ก็หลังรีสอร์ทเราปลูกชาไงลูก
ชาอะไรอ่ะ
ก็ชาที่ชงกินไงลูก
คือแถวนี้เขานิยมปลูกชา
อ๋อ
ไม่แถวนี้ครับ
อ๋อที่เวลา
คือที่นี่
พ่อกินแล้วพ่อหัวเราะกิ๊กกักกิ๊กกักกิ๊กกักอ่ะ
นิยม เป็นชาอารมณ์ดีลูก
อ๋ออันนี้เนี่ยเห็นได้ข่าวว่าเขาใส่ในก๋วยเตี๋ยวร้านคุณโหน่งด้วยนี่
อ๋อ
โอ้
อีนี่ใครคะเนี่ย ออกว่าจะมาหาซื้อที่ซะหน่อย
โอ้
อยากได้แถวนี้แพงไหมที่
โหมก
อยากได้สัก12 ตารางวา ปลูกรีสอร์ทเล็กๆ
โอ้มึงทำศาลพระภูมิเหรอ
ไม่มีเหรอ
ทำศาล ใครไม่ขายแล้วครับผมแค่นั้นนะครับ
ผมพูดเล่นพอดีได้ให้มาดูที่พัก คือนี่ที่นี่กี่ห้องครับเนี่ย
40,000 กว่าห้องครับ
เต็มทุกวันไหม
เต็มครับผม
เต็มห้องเต็ม
ห้องเต็มจากคนที่มีแล้วครับ ห้องเต็มพื้นที่เลยฮะ
โอ้ก็ดีก็ดีคือผมเหมาหมดเลยได้ไหม
ฮะ
โอ้
ไอ้รีสอร์ทนี่มีพวกมาจัดสัมมนาเยอะไหม
ก็มีมาเรื่อยๆอ่ะ
มีเยอะเหรอ อ๋อมีพวกตลกตลกมาไหม
ก็มีนะ
เฮ้ยมีพวกตลกมาเที่ยวไหม
มีคุณหม่ำนี่มาประจำ
ผมบอกมาประจำเพราะเขาอยู่เชียงรายไง
พวกคุณมา อ๋อ เอาแถวนี้เขาชำนาญอยู่แล้วแล้วคุณโหน่งมาไหม
คุณโหน่งอู้
คุณโหน่งไม่ค่อยมานะไม่ใช่ไม่ค่อยมาไม่มาเลยแถวเหนือเนี่ยส่วนมากจะไปแถวพัทยาน่ะ
เหรอ ชอบอาหารทะเล
ชอบกินปลา
ปู
แล้วคุณโหน่งเขาไปเที่ยวไหนคะไม่เห็นเคยมาที่นี่เลยเขาชอบเที่ยวจังหวัดไหนอะ
ไม่คุณโหน่งไม่สำคัญ
เดี๋ยวเมื่อกี้มึงฟังเหรอ
เอาคุณเท่ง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 
อะไรนะ
คุณเท่งเขาชอบเที่ยวไหนอะ
คุณเท่งเขามีเวลาแหละเขาไปดูแลตลาดเขา
อ๋อเหรอ
ไม่มาเลยไม่มาเลยช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นเขาหรอก
เอ๊ะไปไหนเนี่ย
กบดาน เขาไม่เตลิด
ดีดีดีเข้าบ้านยังไม่รู้เนี่ย
ผมไม่เข้าหรอกมั้ง
เฮ้ย
เขาไม่ได้ใช่ไหม
ดูมันพูด
เฮ้ยเราอย่าไปยุ่งกับเขาเลยลูก
กูว่าอย่างนั้นแหละ เนี่ยความจริงมึงน่าจะพูดนานแล้ว ไม่คุยเรื่องคุณเท่งรู้สึกคุณนี่ชอบมากเลยนะ หัวเราะเยอะก็
โอ้แฟนคลับเลย
ชอบชอบชอบคือส่วนตัวเป็นคนชอบเขาอยู่แล้วด้วย
อ๋อเหรอ
เขาคนตลกดี
อ๋อ
เอ๊ะแล้วถ้าผมจะจัดคอนเสิร์ตในรีสอร์ทนี้ได้ไหม
เอาได้มีพื้นที่เลยแหละ
เอ๊ะแล้วพอจะแนะนำนักร้องได้ไหม
ต้องเป็นนักร้องเชียงรายเป็นพิเศษเลยนะคะ
เชียงรายก็ได้ที่ไหนก็ได้ทั้งหมดเลยเวทีผมขอสัก50
อ๋อ
เมตร
โอ้โหมึงมาแข่งควายป่ะเนี่ย50 เมตรอะ
มันต้องยิ่งใหญ่ฮะ
เหรอ
มันต้องยิ่งใหญ่
ก็เอานักร้องคนเหนือก็มีเท่อุเทน
อ๋อคนนี้ดังมากเลย
เท่โอเคโอ้ยคนนี้เสียงดี
ปู่จานน้องหนิมอย่างนี้
น้องหนิม AF
คุณเท่งอีกคนนึง
คุณเท่งไหนเนี่ย
คุณเท่งเถิดเทิงน่ะ
ไอ้ที่แบบเวลาขึ้นคอนเสิร์ตแล้วถอดเสื้อเมาเหรอ
<laughs> มึงร้อนแล้วกันเอง
อ๋อ กันเองคนดู
กันเองกันเองกันเอง
เอางั้นเดี๋ยวจัดสถานที่ให้ผมเรียบร้อยนะเดี๋ยวผมขออาบน้ำอาบท่าก่อนผมใส่นายผมจะมาแล้วผมได้ยินเสียงเรือรบแล้ว
มึงขี่รถถังมา
ครับ
แต่นายมึงขับเรือรบมาเที่ยว
ครับเรือรบมาเดี๋ยวหาที่จอดให้หน่อยแล้วกันนะ
เอาแล้วก็เคลียร์ไม่กี่ห้องอ่ะ
เอาทั้งหมดเลยผมเหมาหมดเลย
หนูไปเตรียมน้ำดื่มท่ามาเดี๋ยวต้อนรับนาย
อ่าได้ค่ะได้ค่ะ
ลูกสาว
คุณสาวขอบคุณเสมากเลยนะ
โอเค
เอ้ยเสร็จแล้วไม่เป็นไรหรอกไม่มีปัญหาหรอก
เสจะทำตัวแบบง่ายๆเลยนะ
ผมสมถะยังไงก็ได้
เหรอ
ผมชอบเด็ดสบายๆชีวิต
อยากกินอะไรเป็นพิเศษนะมาเหนือเนี่ย
ผมอยากกินอะไรก่อน
บะหมี่ไหม
บะหมี่นี่ขอเป็นบะหมี่ชายสี่นะ
เหรอผมเตรียมบะหมี่โหน่งเอาไว้น่ะ
เฮ้ยผมไม่กิน
คนชอบพูดอย่างนี้ตลอดทุกคนเลยแปลกว่ะ ให้คนกินคนก็ไม่กิน
คนไม่ได้ชอบพูดหรอกมึงอะชอบพูด
พูดได้วันนั้นไปกินมาแล้วบะหมี่โหน่งอะ
เป็นไงวะ
ยกมาเนี่ย กลิ่นนี่เตะจมูกเลยนะ
อ้าวหอมสิน้ำซุปเขาอะ
หมาแบบหมานี่
เนื้อหมานี่แพงกว่าเนื้อหมูอีกนะ
เอาแพงเลยดิ
แพงกว่านะ
เอาสุดแล้วคือใช้เนื้อหมา
หมู
หมูนะ
เดี๋ยวต้องเตรียมตัวเตรียมอะไรให้เรียบร้อยนะเพราะว่าเดี๋ยวนายผมมาถึงเนี่ยทุกอย่างต้องเพียบพร้อมหมดแล้วอ่ะเตรียมตัวให้เรียบร้อยนะเดี๋ยวนายผมมาแล้วจะได้เปิดห้องเปิดอะไรให้เรียบร้อยเลย
ได้เลย
ลูกสาวอ่ะ
ลูกสาวเตรียมกับข้าวมั้ง ตื่นนานแล้วลูก
<laughs> ตื่นนานแล้วครับเอ๊ะพ่อออกไปไหนเนี่ยผมตื่นมาผมก็ไม่เห็นพ่อเลย
พ่อไปเก็บขยะลูก
โอ้ยพ่อเขาบอกแล้วเดี๋ยวผมกลับจากโรงเรียนผมจะไปช่วยพ่อ
ก็พ่อก็ต้องทำงานลูกเก็บขยะส่งลูกเรียน
พ่อมาก็ดีแล้ว
ตั้งใจเรียนลูกนะโตขึ้นมาพ่ออยากให้เองเป็นนายกลูก
ทำไม โอ้ยพ่อทำไมต้องอยากให้เป็นนายกล่ะพ่อเนี่ยก็สภาพอย่างนี้แล้วผมจะไปเป็นนายกได้ยังไงล่ะความรู้ก็น้อย
เองก็ต้องเรียนเยอะๆลูกรู้เปล่าพ่ออยากเห็นเองมีอนาคตลูกเอ้ย
ก็มันยังไม่ถึงเวลาผมยังเด็กอยู่ไอ้พ่อนั่งเฉยๆเดี๋ยวผมจะวาดรูปพ่อสักภาพหนึ่งเอาไหม
เองอยากจะเป็นจิตรกรกันลูกเออ
ผมก็อยากจะเป็นนักวาดภาพที่เก่งที่สุดอ่ะ
มันจะไส้แห้งนะลูกนะ
ผมไม่เห็นอาจารย์เฉลิมชัยไส้แห้งเลยนะ
ก็เขากินข้าวทุกวันน่ะ
มันคนละอย่างกันพ่อ
ไม่
คนเราชอบอะไรเราก็ทำอย่างนั้นแค่นั้นเองผมชอบวาดรูปผมก็อยากวาดรูป
มันจะหากินลำบากนะลูกเอ้ย
มันจะหากินลำบากเลยงั้นคนวาดรูปก็ตายหมดแล้วดิฮะ ผมเห็นคนที่วาดภาพเนี่ยโอ้ยรวยทุกคนเลย
มันก็แล้วแต่คนลูกเอ้ยแต่พ่ออยากให้เองเป็นนายกลูก
ผมเป็นไม่ได้หรอกพ่อผมมีความรู้
เอ้ามึงก็เรียนไง
ก็ผมไม่อยากเรียนไงผมอยากจบแค่ป.3 ผมว่าออกมาช่วยพ่อแล้วอ่านออกเขียนได้พอกอไก่ถึงฮอนกฮูกพอแล้ว
พ่อเนี่ยนะถ้าไม่มีโรคประจำตัวป่านนี้พ่อจบเป็นด็อกเตอร์ไปแล้ว
พ่อเป็นโรคอะไรเนี่ย
พ่อเป็นโรคกลัวความสูงลูกจบป .4 จะขึ้นป .5 ปั๊บขาพ่อสั่นปั๊บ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 
ก็เลยไม่เรียนนี่ผมจะไปโรงเรียนแล้วพ่อแล้วก็นี่พ่อซื้อสมุดวาดเขียนให้ผมยังอ่ะ
เอ๊ะจะมาวาดอะไรจริงจังเลยฮะอ่านหนังสือลูก
ผมอยากวาดภาพอ่ะ
ท่องกอไก่ถึงหอลงฮูกให้พ่อฟังดิ
กอเอ๋ยกอไก่
ขอไข่
ขอไข่อยู่ในเล้า
ขอขวด
ขอขวดของใคร คอควายบ้านนู้น
เดี๋ยวนี้เขาเรียนกันอย่างนี้เหรอ
ครับ
คอระฆัง
คอละคังเสียงดังนอนกันไม่หลับ
ชอช้าง
ชอช้างตัวใหญ่
มอม้า
มอม้าฮีฮี
เดี๋ยวนี้เขาเรียนกันอย่างนี้เหรอลูก
ครับพ่อผมไปเรียนก่อนนะแล้วพ่อไม่ต้องไปส่งผมนะ
ปะ
แล้ว พ่อ เหล้าเลิกก็อย่ากินเยอะนะมันไม่ดีต่อสุขภาพพ่อผมไม่อยากให้พ่อกิน
เออ
กินแล้วมันไม่ดีต่อสุขภาพพ่อ
อืม
พ่อแล้วแม่ไปไหนอะผมเกิดมาผมก็ไม่เห็นแม่เลยอะ
แม่มึงตาย
อยากเจอแม่ ผมอยากเจอแม่
เจอไม่ได้หรอกแม่มึงตาย
แม่ผมเสียแล้วเหรอ
เออ
เพื่อนชอบล้อผมอะบอกว่าแม่ผมอะ หนีพ่อไป พ่อกับแม่ทะเลาะกัน บอกว่าพ่อไปปีนบ้านใครก็ไม่รู้
มันไม่ใช่บ้านลูก
นั่นมันอะไรอะ
โรงแรมลูก
พ่ออย่าโกหกหนูแม่ยังไม่ตายหรอก พ่อทะเลาะกับแม่เหรอ
เออมันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่อะลูก
เรื่องอะไรอะหนูอยากรู้ ทะเลาะกันเรื่องอะไรพ่อ หนูไปเรียนก่อนนะ
ตั้งใจเรียนลูกนะเรียนอย่างเดียวเรื่องของผู้ใหญ่เองอย่ายุ่ง
พ่อไม่ตอบพ่อยังรักแม่อยู่ไหม
มันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ อย่ายุ่ง
หนูไปโรงเรียนนะพ่อ
เดี๋ยววันนี้พ่อจะไปรับที่โรงเรียนสายหน่อยลูกเดี๋ยวพ่อจะไปเก็บขยะที่ร้านบะหมี่คุณโหน่งเขาโอ้ขยะเต็มร้านลูกเอ้ย ที่พอเข้าไปนะพ่อก็ต้องซื้อแมสจะปิดปากลูก
เอ้า ทำไมอะพ่อ
มันเหม็นอะไรที่ร้านมันน่ะ
หนูไปโรงเรียนแล้วพ่อไปส่งหนูไหมเนี่ย
ไปเดี๋ยวพ่อไปส่งเองที่โรงเรียนลูกนะกระเป๋าหรือกระเป๋าวะ
แล้วพ่อไม่ต้องไปส่งผม ที่โรงเรียนนะส่งแค่หน้าโรงเรียน นี่มันโทรทัศน์พ่อ
เราไม่มีตังค์ซื้อกระเป๋าลูก
พ่อก็มาดัดแปลงให้ผม
ข้างในก็มีสมุดดินสออยู่นี่ลูก
โยมผมชอบดูช่อง23ผมชอบดูแก๊งสามชาดูไอ้เท่งไอ้หม่ำคุณนง
แล้วมันจะไปเรียกต่างกันละลูก
ผมต้องเรียกไงอะครับเพราะ
ก็จะเรียกคุณโหน่งก็เรียกคุณเท่งคุณหม่ำไปซะจะไปเรียกไอ้ก็ได้ไงลูกเขาอายุเยอะแล้ว
ผมเรียกงั้นตั้งแต่ผมดูแรกๆแล้วไอ้เท่งไอ้หม่ำคุณโหน่ง สนุกสามคนเนี่ยสนุกเขาอำเนี่ยไอ้เท่งนะผมชอบ
มึงก็ชอบดูกูไม่ชอบดู แล้วพ่อชอบดูข่าว
ไปเนี้ยพ่อไม่ต้องส่งนะ
ตั้งใจเรียนลูกนะ
แล้วพ่อกวาดบ้านถูบ้านแล้วทำข้าวไปนะ
ไปเดี๋ยวพ่อออกหาขยะแล้ว